ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่งานแถลงข่าว Cutie Love Fan Concert โอ้โหต้องปรบมือนะฮะต้องปรบมือก่อนนะฮะโอ้โหมือถือกล้องนะครับมือก็ต้องตบด้วยนะครับต้องยิ้มแย้มให้ผมด้วยนะจะได้มีกำลังใจนะครับผมนะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมครับป๊อปปี้รัชพงษ์นมกิติครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรหรือทุกท่านรู้จักกันในซีรีส์ว่าเฟยนั่นเองนะครับขอเท้าความซะก่อนนะครับว่าในวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมานะครับดูมันดิเนี่ยได้มีการประกาศเซอร์ไพรส์นะครับในการมีการจัดงาน Cutie Love Fan Concert ขึ้นซึ่งต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นการมอบความสุขให้กับแฟนๆที่ติดตามผลงานของ Cutie Pie มานั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะทำการเปิดให้จองบัตรในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นต้นเดือนของความรักแล้วก็เป็นต้นเดือนของการมอบความสุขคืนให้กับแฟนๆด้วยผมนะครับในฐานะของนักแสดงท่านหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์ Cutie Pie นะครับ ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่คอยให้การสนับสนุนนะครับคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจากพวกเราและ support กันมาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็มากันเต็มฮอลเลยถือว่าน่ารักมากๆขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับ นะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าดูมันดีนะครับทำอะไรออกมาแล้วไม่มีใครติดตามเลยจะไม่มีวันนี้อย่างแน่นอน แน่นอนครับว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของ Cutie Love Fan Concert นะครับที่จะจัดขึ้นใน Royal Paragon Hall สยามพารากอนแห่งนี้นั่นเองจัดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคมนี้นะครับซึ่งจัดเต็มอย่างแน่นอนคุณผู้ชมต้องมากันอย่างคับคั่งและหนาแน่นรวมถึงวันนี้ครับ เราเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วผมก็คงจะแบบพูดคุยถึงเรื่องงานนี้ได้ไม่ละเอียดเท่ากับคนจัดงานใช่ไหมล่ะครับไม่รอช้าครับเรียนเชิญทุกท่านไปเจอกับผู้บริหารรวมถึงนักแสดงจาก Cutie Pie นิ่งเหี่ยก็หาว่าซื่อครับขอเสียงปรบมือกับท่านเลยครับ โอ้โหเชิญเลยครับผมเชิญนั่งเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเลยสวัสดีนะครับเชิญนั่งเลยนะครับ
สวัสดีครับ
นะขออนุญาตเลยนะครับเชิญนั่งเลยนะครับทุกท่านครับก่อนอื่นเลยให้คุณออปชั่นครับทักทายพี่ๆสื่อมวลชนก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่วันนี้ สละเวลานะครับมาร่วมแถลงข่าวนะครับกับ Cutie Love Concert นะครับขอบคุณมากครับผม
อ่ะ ข้างๆเลยครับคุณซีกับน้องนิวครับ ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยครับ <laughs>
ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดี
ฝากด้วยนะครับผม
แล้วก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับ
นี่อ่ะลำดับถัดไปเลยครับคุณแม็กกับน้องนัทครับ
สวัสดีครับก็
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ครับสวัสดีนะครับผมฝากด้วยครับ
มา
ครับ
ถัดมาเลยครับติวเตอร์ยิมครับ
สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็ ครับวันสุดท้ายแล้วฮะก็ มาร่วมยินดีด้วยกันนะครับวันนี้ฮะ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับติวเตอร์นะครับผมก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับ
นี่นะครับก็วันนี้นะฮะทั้งผู้กำกับนะครับผมหรือว่าผู้บริหารของดูมันดินั่นเองรวมถึงน้องๆนักแสดงทุกท่านนะครับจากซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อมากันครบแล้วดังนั้นเรามาเริ่มคำถามแรกดีกว่าครับอยากถามผู้บริหารก็คือคุณออปชั่นนั่นเองว่างาน Cutie Love Fan Concert เกิดขึ้นได้อย่างไรครับพี่ออฟรวมถึงว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงฮะ
ก็จริง ๆ แล้วนะครับ จริงๆ Cutie Pie ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันก็ ประสบความสำเร็จนะฮะแบบว่ามีคนติดตามเยอะแยะมากเลย แต่ว่ายังไม่มีโอกาสในการที่จะจัดแบบ แฟนคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวในประเทศไทยนะครับ ก็คือจะเห็นเราแบบไปจัดแฟนมีตต่างประเทศตลอด่เลย
ใช
แต่ว่าประเทศไทยเรายังไม่ได้จัดนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะฮะเราก็ได้ทำภาคพิเศษจบพอดีนะครับ
ครับ
เราก็ รู้สึกว่าเราควรจะจัดแฟนคอนเสิร์ตแบบเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเนี่ย
ครับ
ที่ประเทศไทยนะครับ ก็เหมือนเป็นการปิดโปรเจกต์ของเราไปในตัวด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ก็คุยกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คุยกับทีมงานว่าโอเค เราควรที่จะจัดให้มันแบบยิ่งใหญ่จริง ๆ ก็เลย
ครับ
มากกว่าแฟนนี้คือเป็นแฟนคอนเสิร์ตไปเลย ก็คือทุกคนจะได้เห็นแบบโชว์ที่แบบอลังการแล้วก็
นี่
มีความแบบตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ให้สมเกียรติกับการที่การเดินทางของนิ่งเฮียที่เดินมาถึงจุดนี้นะครับ
นี่นะครับผมซึ่งบอกเลยนะว่าเป็นการจัดที่เหมือนเป็นการ จัดเพื่อปิดโปรเจกต์แหละแต่ว่าจะยิ่งใหญ่และเป็น feel แบบคอนเสิร์ตเลย แฟนๆสามารถแง้มๆเราได้ไหมพี่อ๊อฟแฟนๆจะได้เห็นอะไรครับจากงานนี้
โอ้เราก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะแต่ว่าแน่นอนจะต้องมีโชว์ที่ทุกคนไม่เคยเห็นของน้องแน่นอนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าน้องคิดเชื่อว่าทุกคนอ่ะตั้งใจทำโชว์ออกมา มาก ๆเลย แล้วก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอยู่นะฮะยังไงคุณเฟยนะครับ คุณก็ต้องมานะครับ
ผมต้องมาด้วยนะครับ
ต้องมาสิครับแหม
โอเคครับได้ครับโอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะจะได้ไปอยู่ร่วมใน feel ของคอนเสิร์ตด้วย
ใช่นะครับก็
นะครับ
คืออยากจะบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบอย่างทางเราอะเนาะค่ายดูมันดิเนี่ยเราก็จัดคอนเสิร์ตมาแล้วประมาณ
ครับ
3 ครั้งเป็นแฟนคอนเสิร์ตตั้งแต่ DMD Land New Magic Day แล้วก็ซีมีโชว์นะครับแล้วก็แบบเป็นคือคอนเสิร์ตของติวเตอร์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ติวเตอร์ on the way on Tutor Way นะครับ
ครับ
ซึ่งครั้งเนี้ยเราก็จะจัดเป็นจัดเต็มมากกว่าปกติเลย เพราะว่าเราอย่างที่ทราบกันเนาะเราจัดที่ Royal Paragon Hall ซึ่งเป็นฮอลล์ที่มีความจุใหญ่ มากๆกว่าทุกที่ที่เราเคยจัด ใช่ ดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็น งานใหญ่ของพวกเราที่จะทำออกมาให้มันแบบสวยงามที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
เรียกว่าเป็น big project เลยนะครับสำหรับงานนี้อ่ะแน่นอนนะครับ การที่มีน้องๆนักแสดงเข้ามาร่วมในการที่จะต้องแสดงโชว์อยากรู้เลยรู้สึกยังไงบ้างที่รู้แล้วว่ามีแบบแฟนคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับอ่ะคุณซีน้องนิวก่อนก็ได้ครับ
ครับก็ โหก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์จัดแบบซีมีโชว์แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากในจิตใจเราด้วย แล้วก็ยิ่งมาทำแบบ
อืม
โปรเจกต์แบบ Cutie Pie อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการเดินทางและการเดินทางของ Cutie Pie มันแบบเดินทางมานานมากแล้วทุกคนก็เฝ้ารอแล้วตัวผมเองก็เฝ้ารอเหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกการได้จัดแฟนคอนเนี่ยมัน เหมือนเป็นการตอบแทนทุกคนแล้วก็ได้ฝึกศักยภาพในตัวเองด้วยครับผมเรารู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็รอวันนั้นมากๆครับผม
นี่นะครับผมมาน้องนุ่นนิวครับ
ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับใช่เพราะว่าจริงๆพวกเราอยากจะจัดงานแบบของ Cutie Pie เนี้ยมานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสใช่ไหมครับพอนี้มีโอกาสแล้วก็
อืม
ตื่นเต้นอยากจริงๆอยากโชว์แล้วครับ
โอ้อยากโชว์แล้วด้วยนะครับนะ
อ่ะโชว์เลยดูโชว์เลย
โชว์อะไรอะ ยังไม่ได้เก็บไว้ก่อนครับตอนนี้
<laughs> อยากโชว์ให้โชว์อะไร
เก็บไว้ก่อน
ก็ เดี๋ยวเราก็จะซุ่มซ้อมกันครับใช่ก็จะมีโชว์อะไรบ้างทุกคนก็ต้องรอดูด้วยนะครับแต่รับรองว่าแต่ละโชว์ที่พวกเราจะโชว์เนี่ยเราจะหาความแปลกใหม่หรือว่าอะไรที่พวกเราแบบไม่เคยโชว์ใช่เพราะว่า
ครับ อืม อืม
เขาเรียกว่าอัปเกรดครับผม จากเดิมแบบเท่านี้ที่เราโชว์ไปแล้วเราก็จะอัปเกรดขึ้น
โอ้โห โอ้โห
ไปไหนอ่ะ
สามเท่า
เฮีย
ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆครับผมอะไรที่ยังไม่เคยทำหรืออะไรที่แบบว่า
เออ
น่าสนใจหรือว่าอะไรที่เราคุยกันแบบเออตรงนี้แบบน่าสนใจอยากทำให้ทุกคนแบบได้เห็นมุมมองของ การแสดงของแต่ละคู่หรือแต่ละคนแบบใหม่ครับผม
นี่นะฮะ
อีกนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
จะบอกว่ามันรู้สึกท้าทายเหมือนกันครับมันก็รู้สึกว่าสนุกไปกับการซ้อมการโชว์ด้วยชอบครับ
นี่จะได้เห็นอะไรใหม่ๆสำหรับคู่ของคุณซีและน้องนิวเนาะถัดมาแล้วครับคุณแม็กซ์น้องนัทครับ
ครับก็ เราก็แบบไปแฟนมิตที่ต่างประเทศกันหลายรอบแล้วนะคราวนี้ก็มาจัดที่ไทยบ้างนะฮะก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ต้องยิ่งใหญ่สมที่ทุกคนรอคอยแน่นอนครับ
ใช่ครับ อืม
แล้วในตัวของแม็กเองแล้วก็โชว์ของแม็กนั้นเนี่ยครับผมก็จะเป็นอะไรที่เหมือนที่ซีบอกฮะต้องอัปเกรดขึ้นมาต้องเป็นอะไรที่ไม่เคยได้โชว์มาก่อนฮะแล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วยครั้งนี้ก็จะเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆนะได้มีโอกาสคุยกันแบบนิดๆหน่อยๆแล้วแบบเริ่มคุยกันแล้วฮะว่า
อืม ครับ
อยากจะเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยได้ทำจริงๆนะครับผมแล้วเราต้องแบบ ท้าทายมากๆแล้วทุกคนที่มาก็จะได้เห็นแบบเอ้ยมันเป็นเซอร์ไพรส์นะมันเป็นอะไรที่เราแบบดูแลทุ่มเทจริงๆในการที่จะเป็นแฟนคอนเสิร์ตให้กับทุกคนได้มีความสุขกันทุกคน
นี่ถือว่าแฟนๆจะได้เห็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยได้เห็นจากทุกคนในนี้
ใช่ครับ
นะฮะน้องท่านอยากจะเสริมอะไรไหมครับ
ใช่ครับผมก็ รับรองว่าแปลกใหม่แน่นอนครับผมแล้วก็แต่ละโชว์พวกเราก็ ทุกครั้งที่ดูมันดิจัดงานก็จะไม่มีอะไรซ้ำเดิมนะครับผมพวกเราจะเตรียมอะไรใหม่ๆ เตรียมอะไรพิเศษมาตลอดครับผมก็รับรองว่าในครั้งนี้ก็จะพิเศษเหมือนกันครับผม
นี่นะครับ
Yeah. And for the international fans, so our fan concert this time, Cutie Pie Love Fan Concert. This time we will provide many shows for you guys that will make you guys like excited and of course sure will give a lot of fun to you guys. So you guys will see us do a new things that you never seen before. So you guys can buy the ticket now.
นี่นะครับแสดงว่าสามารถดูได้ทั้งแฟนคลับชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติทุกๆคนก็สามารถดูได้เลยนะครับผมอ่ะมาที่เราสองคนบ้าง เตรียมเซอร์ไพรส์เตรียมอะไรมามอบให้กับแฟนๆครับ
ครับแน่นอนครับก็ต้องเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆครับ แล้วก็อย่างแรกที่รู้ว่าจะมีแฟนคอนเสิร์ตก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้แบบขึ้นเวทีที่แบบยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องโชว์ต่างๆ คิดว่าคู่เราก็น่าจะเป็นเต้นร้องเต้นแน่ๆครับ ครั้งนี้น่าจะจัดเต็มที่สุด คิดว่าถ้าในตัวเองคิดว่าน่าจะเป็นโชว์ที่ ค่อนข้างยากสำหรับตัวเองในรอบ1 ปีที่ผ่านมาที่เราเติบโตตั้งแต่แรกๆมาจนถึงทุกวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบโชว์ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพวกเรา
นี่แต่แง้มๆมาแล้วนะฮะเป็นส่วนของการเต้นแต่ยิ่งกว่าเดิม
ยิ่งกว่าเดิม
มีเต้นไปควงกระบองไฟมีไหมฮะมีไหมมีไหม
ถ้าอยากก็ได้ฮะ
<laughs> อยาก
ยังไม่รีบฮะยังพอมีเวลาอยู่ครับ
โอเคพอมีเวลานะฮะอีก1 เดือนยังพอมีเวลาในการซ้อมควงไฟ
ครับ
นะครับผมนะอันนี้เป็นการแง้มจากน้องยิมนะครับผมอ่ะติวเตอร์ล่ะ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่นิ่งเฮียจัดแบบจัดแฟนคอนเสิร์ตครับผมซึ่ง ด้วยสเกลที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าทุกครั้งที่พวกเราได้แบบได้จัดครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็
จัดขึ้นมา
อยากเห็นบรรยากาศนั้นแล้วที่ทุกคนมาแบบมาอยู่กับพวกเราณ moment นั้นแบบกันเยอะๆครับผมก็ซึ่งพวกเราก็เริ่มคุยโชว์กันเรียบร้อยแล้วครับว่าจะโชว์ไปทิศทางไหนครับผม
โอ้ซึ่งได้เห็นอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนตอนนี้จากนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่คอนเสิร์ตมาคือวันที่ 11 มีนาคมหรือเวลาประมาณ1 เดือนกว่าๆอยากรู้ความพร้อมของเราในตอนนี้แล้วว่าแบบเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วครับอ่ะพี่ยอมก่อนได้เลยครับ
ก็ ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆ อย่างที่บอกว่าเราอยากจะจัดอะไรแบบเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าอาจจะด้วยแบบเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรหลายๆอย่างมันแบบยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่า complete สำหรับทุกคนอย่างเงี้ยครับพอถึงเวลาแล้วก็
ครับ
คิดว่า คิดตอนนี้ในใจอะครับก็ประมาณแบบ 60-70%แล้วในการที่แบบว่าไอเดียต่างๆที่ออกมาหรือว่าการซุ่มซ้อมต่างๆคิดว่าพอถึงเวลานั้นน่ะคิดว่าแบบเกินร้อยแน่นอน
ครับ นี่นะฮะซึ่งแน่นอนนะครับได้มีประสบการณ์ในการจัดคอนเสิร์ตมาก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีข้อผิดพลาดต่างๆ
ครับ
สามารถที่จะแก้ไขมันและก็ทำให้งานนี้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม ดีกว่าเดิมพร้อมกับโชว์ที่ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนรอดูอย่างแน่นอน ถึงตรงนี้อยากให้ทั้งทุกคู่เลย เชิญชวนหน่อยว่าแบบแฟนๆจะได้เห็นอะไรจะได้ชื่นชมอะไรบ้าง เชิญเลยครับ ใครก่อนดีฮะอ่ะรอบนี้บนบ้างรอบนี้บนบ้างมาฝั่งนี้ก่อนเลยฮะ
ครับ
มา
ครับก็อยากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับมาร่วมเก็บ moment ครั้งสุดท้ายของพวกเรานะฮะใน Cutie Pie ในนิ่งเฮียนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาชมคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับ คิดว่าโชว์ทั้งหมดที่เราจะโชว์ในวันงานจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นโชว์ที่แบบดีที่สุดของทุกๆคนเลยนะฮะแล้วก็ของทั้งแบบทั้งงานโดยรวมทั้งหมดเลยนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มากันเยอะๆนะครับ
นี่ครับคุณได้ครับ
ครับผมก็อยากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับมาร่วมเก็บความทรงจำไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นการปิดโปรเจกต์นิ่งเฮียด้วยครับผมซึ่งทุกคนก็จะเตรียมตัวแบบอย่างดีที่สุดเลย เพราะว่าเหมือนเป็นการขอบคุณแฟนๆด้วยครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมากันเยอะๆนะครับ
นี่อ่ะคุณแม็กครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็น EP 4 นะ EP สุดท้ายของ
สุดท้ายแล้ว
Cutie Pie to You แล้วนะครับผมก็จะเป็นเวลาอีกเดือนกว่าๆเชื่อว่าทุกคนก็ต้องคิดถึงพวกเราแน่ๆเราก็คิดถึงทุกคนแน่ๆฮะแล้ววันนั้นก็จะเป็นวันที่เหมือนเราได้โชว์ปิดท้ายจริงๆได้ขอบคุณแฟนๆจริงๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกับพวกเรานะครับผมก็เชิญชวนนะฮะวันที่ 11 มีนาคมนี้ครับ
นี่น้องนัทครับ
ครับผม So in the Cutie Pie Love Fan Concert, it will be the last time that we will have a concert as a Cutie Pie. So I'm sure that that day it will be like a good memory for us. So I want you guys to come and cherish all the good memories and be together and have fun together. So for people who want to come, you guys can buy a ticket on Thai Ticket Major on 4th of February. And for you guys who cannot come, it's okay because we have streaming live ticket for you guys. So let's join and have a good time with us together as the last time of the Cutie Pie. Yeah.
นี่นะครับผมอ่ะน้องนิวครับ
ครับก็คนอื่นพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไปแล้วผมขอพูดภาษาจีนแล้วกันนะครับ
ได้ เลยครับ
大家好，这是我们甜心派第一次的见面会，是在泰国第一次的见面会，从来没有进行过这么大的，希望大家多多来看我们นะ，谢谢。
นี่อ่ะคุณซีครับฝรั่งเศสครับ
ครับ คนอื่นพูดอังกฤษไปแล้วจีนไปแล้วงั้นผมขอพูดภาษาไทยแล้วกันครับ
ครับ โหง่ายเลยนะฮะอ่ะเชิญครับคุณซีได้เลยครับ
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนบอกครับผมก็ มาเจอกันเยอะนะครับผมไม่ว่า อนาคตจะมีงานไหน อยากให้ทุกคนมางานนี้จริงๆครับผมเพราะว่าทุกคนอย่างที่พี่ออฟหรือว่านักแสดงทุกคนตั้งใจทำแฟนคอน Cutie Love นะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆซื้อบัตรมาดูกันเยอะนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างที่ทุกคนแบบว่า ไม่ว่าจะเป็น gift หรือเงินที่ทุกคนสนับสนุนเนี่ยเราก็จะมาลงทุนกันต่อเนี่ยแหละก็อยากให้มาดูกันเยอะนะครับผมรับรองว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ละคนหรือแต่ละคู่หรือว่าองค์รวมของทุกคนเนี่ยมันเป็นโชว์ที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับผมไงก็มาดูกันเยอะนะครับผมซื้อบัตรได้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
นี่อ่ะปิดท้ายครับพี่ออฟ
เขาแย่งบทไปนะครับ
เอาแย่งไปแล้วเหรอฮะ
เขาแย่งบท เป็นประธานบริษัทไปแล้วบอกว่าเงินทุกบาททุก
นี่
อยาก
สตางค์ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อยากเป็นบุตรอะ
ก็คือจะบอกว่าการสนับสนุนของแฟนคลับทุกคนนะครับ จริงๆมันก็ไม่ไปไหนไกลเราก็ออกมาพัฒนาน้องๆนะฮะพัฒนาผลงานตัวเองแน่นอน
ครับ
อันนี้เราก็แบบพูดให้เลยแบบสัจจะเลยนะฮะก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนกันเยอะๆนะครับ วันนั้นมันจะเป็นวันที่แบบคิดว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของนิ่งเฮียเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าอยาก วันนั้นน่ะก็น่าจะมีหลาย moment เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบการอำลาตัวละครของซีรีส์ทั้งโชว์ต่างๆ ที่ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วก็ มา celebrate กันนะครับ ทุกคนพร้อมกันที่ Cutie Love Fan Concert นะครับ ขอบคุณมากครับผม
นะครับผมนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวนะครับจากทั้งผู้บริหารรวมถึงนักแสดงทุกท่านนะครับที่เชิญชวนให้แฟนๆทุกท่านนะครับผมก็ทำการซื้อบัตรได้แล้วนะครับในวันที่ 4 กุมภาพันธ์เนาะแล้วก็เป็นการพิสูจน์นะครับว่าแบบงานนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนจะตอบแทนความรักจากแฟนๆได้มากขนาดไหนต้องไปติดตามชมกันในวันที่ 11 มีนาคมนะครับ